สวัสดีค่ะพบกับช่องใหม่แฟมิลีค่ะมันจะมา ทำขนมจีนแล้วก็น้ำยาขนมจีนแล้วก็แกงเขียวหวานนะคะ ตัวสินค้า
ไปคะ
อันนี้คนทำนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่หนูเอง ก็จะมี กระเทียมนี่ ดูสิน่ากินไหม ว้าว โอ้ก็ไก่อะค่ะน้ำยาขนมจีนเหรอ พวกหอม แล้วก็กะทินะคะ แล้วก็อันนี้
แล้วเธอไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ไม่ทำมาต่อกันเราจะไปดูกันว่ามัน เสร็จยังหิวแล้ว เสร็จยังคะ ว้าวเลือดน่ากินมาก
อะไรเนี่ย
ยังไม่เสร็จใช่ไหมเรามาดูกัน ดูข้างในเลยอันนี้อะไรอ่ะขนมจีนปุดๆเลย แกงเขียวหวานไม่มีทำหรอก
น่ากินเกิน
มา ใส่ขนมจีนกันก่อนดูขนมจีนใหญ่มาก
โอ้ไม่ต้องเอาเยอะนะคะเอาฝั่งนี้ก่อนค่ะ ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ
เอาสองค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยจะเก็บไว้กินกำหนึ่งดีกว่า เอาแม่ไม่ทำแกงเขียวหวานเหรอ
ไม่ได้ทำค่ะ
โอเค
ใส่เลยเดี๋ยวตอนนี้ค่อยกินอีกมีเยอะ
เก็บว่า
โอเค เดี๋ยวตักให้ค่ะ
ทุกคนบุดๆเลยอ่ะ
ไหนเปิดไหนสิ
ว้าว
ดูหน้าตาคนอื่นสิ
น่ากินมาก อ้า หิว
ใส่ผักไหมอ่ะ
เดี๋ยวหนูใส่เอง ขอเลือดเยอะๆ ตกตามงนี้ที่ตก
เอาชิ้นไหม
เอา
โอ้ย จะทาน
พอ อีกนิดนึง
โอเคไป
น่ากินมาก
ใช่ใช่ใส่ผักก่อน
ใส่ผักก็จะใส่นี่ ที่แม่หั่นไว้
กินผักเยอะๆจะได้ขี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแนะนำ
โอ้ กินหมดไหมเนี่ย อันนี้ถืออย่างนี้นะ
เอา
ถือก่อนเดี๋ยวถือก่อนอะไรกัน
มาเป็น
ไป ดูรสชาติ
อ๋อตะเกียบ
เฮ้ยไม่ได้กินขนมจีนกับตะเกียบเหรอ
ใช่
ไหนวะเนี่ย
หม้อไหน หม้อไอ้ที่แม่หยุดอ่ะ
เออ
เอาไว้ไปโรงพยาบาลช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปได้
สูตรไหนอ่ะกินขนมจีนกับ ตะเกียบอ่ะ
มา เราจะมาลองรสชาติกันนะคะ ไม่เผ็ดเลย ร้อน ไม่เผ็ดแต่ร้อน จบคลิปแล้ว อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกรุ้งกิ้งแล้วก็ กดติดตาม มาวินวันไหนแฟมิลี่ บ๊ายบาย